สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAsset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โซนรามอินทราค่ะ กับโครงการศุภาลัยปาร์ควิลล์ 2 นั่นเองนะคะ ที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะใช้รถยนต์ส่วนตัว หรือว่าใช้รถไฟฟ้าก็ได้ เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานีสายหยุดนะคะ แล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายด้วย อาทิเช่น Central รามอินทราค่ะ แล้วก็ยังมีทั้ง Big C Lotus ร้านค้าสะดวกซื้อร้านอาหารเนี่ยรอบๆโครงการเลย ส่วนสถานศึกษานะคะก็มีเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ไม่ไกลกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ บางเขนค่ะ มหาวิทยาลัยนอร์ทแล้วก็สำหรับภายในโครงการเนี่ยยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรปภ.ค่ะ ที่จะคอยดูแลลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิดค่ะ ผ่านเข้าออกเนี่ยด้วยระบบคีย์การ์ดด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีทั้งสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ 227/58 นะคะ เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ประมาณ 2 คันค่ะ พื้นที่อยู่ที่ประมาณ 22 ตารางวานะคะ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงเนี่ยตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในตัวบ้านค่ะ ก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งแบ่งเป็น 2 step ค่ะ step แรกเนี่ยทางด้านนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาเจอเลยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นได้ วางเฟอร์นิเจอร์ได้มากมายเลยค่ะ โซฟาขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวี ตู้วางของนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ จะมีห้องเก็บของเล็กๆ อยู่บริเวณใต้บันไดค่ะ เดินลึกเข้ามาในตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมก็จะมีกับห้องน้ำนะคะ บริเวณชั้นล่างค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ แต่ว่าห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยใช้อาบน้ำไม่ได้นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาอีกเล็กน้อยค่ะ ก็จะพบกับห้องครัวที่เรามีการกั้นแบ่งโซนไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการ built-in นะคะ เป็นชั้นวางของซิงค์ล้างจานเอาไว้ให้ เก็บของได้เลยค่ะ แล้วก็ทำครัวได้ ส่วนทางด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถจัดวางค่ะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ และบริเวณด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้นะคะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการปูพื้นทำหลังคานะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะทำเป็นโซนครัวเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ มีทั้งน้ำขนาดใหญ่ให้อีกด้วยค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาไปชมชั้น 2 กันค่ะ ตามเนยมาเลย เดินขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีห้องเนี่ยให้ 2 ห้องค่ะสำหรับห้องแรกนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถจัดวางได้เลย เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ 3-6 ฟุตนะคะเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และสำหรับห้องนี้เนี่ยจะมีกระจกบานใหญ่เลยค่ะ ที่สามารถส่งต่อไปถึงระเบียงหน้าบ้านได้ด้วยระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว และความพิเศษของห้องนี้นะคะก็คือห้องน้ำค่ะ ก็คือจะเปิดประตูเนี่ยแล้วก็ connect กับห้องน้ำได้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งห้องบริเวณชั้น 2 ค่ะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะจัดทำนะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ค่ะ วางได้เลยเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ 6 ฟุตเช่นเดียวกัน หรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องแต่งตัวได้นะคะสำหรับห้องนี้ค่ะมีหน้าต่างบานใหญ่ให้เลยนะคะ สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้น 2 ค่ะ สามารถเข้าออกได้ 2 ช่องทางนะคะ ก็คือทั้งห้อง Master Bedroom ค่ะ แล้วก็กลางตัวบ้านนะคะ ส่วนสำหรับห้องน้ำชั้นนี้ค่ะ จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียว และมีการกั้นแบ่งนะคะ เป็นโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปชมชั้น 3 กันได้เลยค่ะ คือมาถึงชั้น 3 นะคะ ยังมี 2 ห้องเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งขนาดเนี่ยก็จะพอๆนะคะกับชั้น 2 เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องแรกนะคะ บริเวณชั้น 3 เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้มากมายเลย หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะดัดแปลงค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ได้ ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นพักผ่อนนะคะสำหรับห้องชั้น 3 เนี่ยด้านหน้าค่ะเขาจะมีกระจกบานใหญ่ให้เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ ชมวิวกันได้เลยแบบชิลๆค่ะ มาดูอีกหนึ่งห้องค่ะบริเวณชั้น 3 นะคะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องอเนกประสงค์ให้คุณได้ใช้งานกันแบบมากมายเลยทีเดียว และห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ อาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องพระก็ได้ ห้องแต่งตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความพิเศษของห้องนี้ค่ะก็คือจะมีระเบียงค่ะอยู่บริเวณด้านหลังด้วยนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้น 3 นะคะ ก็สามารถเข้าออกได้ 2 ทางค่ะ 1 ก็คือบริเวณห้องนอนหลักนะคะ หรือว่าห้อง Master Bedroom นะที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน สามารถเปิดแล้วก็ Connect มาได้เลย และอีก 1 ประตูนะคะ ก็จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนั่นเองค่ะ ให้สมาชิกท่านอื่นๆเนี่ยได้ใช้งานร่วมกันนะคะสำหรับห้องน้ำชั้น 3 นี้ค่ะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แล้วก็มีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ การเดินทางไปยังหมู่บ้านศุภาลัยปาร์ควิลล์ 2 เริ่มจากถนนเทพรักษ์ฝั่งบิ๊กซีดอนเมือง ขับตรงไปตามทางประมาณ 2.9 กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปตามทางประมาณ 860 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายคลองหนองผักชี ซอยเทพรักษ์ 42 ขับตรงตามทาง 540 เมตร จะเจอทางแยก ให้เลี้ยวขวาเข้าซอยรามอินทรา 5 ขับต่อไป 280 เมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยพหลโยธิน 48 จากนั้นขับตรงตามทางอีก 580 เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสถานที่จริงนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายอีกมากมายค่ะ ให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ